สวัสดียามเช้านะครับ ของวันที่ 1 ตุลาคม หลังจากฝนตกหนักติดต่อกัน 2-3 วันนะครับ คลองไส้ไก่ ใจกลางสวนป่า ก็อย่างที่เห็นซะท่วมนะครับ นี่ครับเป็นคลองไส้ไก่ เราทำคลองไส้ไก่เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับพื้นป่าของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำให้พวกนกพวกหนูพวกสัตว์ทั้งหลายนะครับ มีลมด้วยนะครับ ลมแรงด้วย ต้นไม้ก็โค่นไปหลายต้นนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ 1 ของเดือนตุลาคมนะครับ อีกหน่อยใบไม้ก็จะร่วงนะครับ เราก็จะได้กวาดใบไม้ไปทำปุ๋ย นี่ครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับ สังเกตนะครับ ตอนแรกเรายกล่องนะครับ ยกล่องปลูก น้ำก็จะขัง เราปลูกทีนะครับ ปลูกทีเขาก็สูงนะครับ ต้นไม้เขาก็สูงเพื่อจะพุ่งหาแสง เห็ดไม่ออกแล้วนะครับ ช่วงนี้ อากาศเย็นและเห็ดไม่มีเกิดเลยนะครับ อากาศต้องอบอ้าวนะครับ เห็ดถึงจะเกิดเมื่อวานหนักกว่านี้นะครับน้ำวันนี้เริ่มลดแล้ว เสียงนกแจนแว่นนะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงนกแจนแว่นฮ้อง เสียงนกแจนแว่นฮ้อง ก็ถ้าคนแก่สมัยก่อนเขาก็จะบอกว่า ส่งสัญญาณนะครับ สัญญาณคือฝนจะหมดอย่างนี้นะครับ คือความแห้งแล้งจะมานะครับ นี่ ไอ้นกแจนแว่นนี่ครับ นกแจนแว่นฮ้องนะครับ ก็ฝนจะหมดนะครับ ความแล้งก็จะมานะครับ เมื่อก่อนนะครับ สมัยก่อนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เขามักจะพูดแบบนี้นะครับ แต่บางอย่างก็จริงนะครับ บางอย่างก็ไม่ใช่นะครับ ส่วนมากก็จะใช่แหละครับ แต่ทุกวันนี้ก็โลกมันเปลี่ยนนะครับ พอโลกมันเปลี่ยนก็ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ